สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Ride Review ทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินรบตำนานจากฝรั่งเศส Dassault Mirage เอฟ หนึ่ง กันครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่เคยสร้างชื่อเสียงในสนามรบหลายแห่ง และยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเรื่องสมรรถนะและราคาในปัจจุบัน สคริปต์วันนี้จะครอบคลุมตั้งแต่ประวัติการพัฒนา สมรรถนะการบิน การติดตั้งขีปนาวุธตัวอย่างการรบจริง และรีวิวราคาแบบละเอียดแต่เราจะทำให้สั้นกระชับเพื่อให้ทุกคนดูเพลินๆนะครับมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามาย้อนดูพื้นหลังการเกิดของ Mirage เอฟ หนึ่ง กันครับ ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บริษัท Dassault Aviation ของฝรั่งเศสกำลังมองหาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่จะมาทดแทน Mirage ไอ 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 ซึ่งมีปีกเดลต้าที่มีชื่อเสียง แต่มีข้อจำกัดในการบินต่ำและลงจอดระยะสั้น ดังนั้น Dassault จึงหันไปพัฒนาเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวที่เบากว่า และเริ่มโครงการ Mirage เอฟ หนึ่ง อย่างลับๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องต้นแบบบินครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แต่โชคร้ายที่เกิดอุบัติเหตุตกเนื่องจากปรากฏการณ์ฟลูเตอร์ระหว่างการทดสอบอย่างไรก็ตาม Dassault ไม่ยอมแพ้และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ส่งมอบเครื่องผลิตจริงลำแรกให้กองทัพอากาศฝรั่งเศสผลิตทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบหก ลำ และส่งออกไป สิบสี่ ประเทศนอกจากฝรั่งเศสแล้วยังมีอิรักแอฟริกาใต้ สเปน โมร็อกโก และอื่นๆที่ใช้งานครับการพัฒนานี้ทำให้ Mirage เอฟ หนึ่ง กลายเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมในหมู่ประเทศกำลังพัฒนา เพราะราคาไม่แพงและสมรรถนะดี การออกแบบของ Mirage เอฟ หนึ่ง ถือเป็นผลงานที่ยึดมั่นในพื้นฐานของเครื่องบินรบยาว สิบห้าจุดสอง เมตร กว้างปีก เก้าจุดสาม เมตร สูง สี่จุดห้า เมตร ขนาดกระทัดรัดการเปลี่ยนแปลงใหญ่คือจากปีกเดลต้าใน Mirage ไอ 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 มาเป็นปีก swept back ซึ่งลดมุมลงจอดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วลงจอดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ลงจอดในรันเวย์สั้นได้ง่าย ถังน้ำมันภายในเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขยายพิสัยบินได้มากโครงสร้างตัวถังใช้อลูมิเนียมอลลอยและโครงสร้างรังผึ้งบางส่วนเป็นเหล็กและไทเทเนียมทำให้เบาแต่แข็งแรงห้องนักบินมีหลังคาโปร่งใสมองเห็นกว้างและมีที่นั่งดิดตัว Zero Zero เพื่อความปลอดภัยการออกแบบนี้ทำให้ Mirage เอฟ หนึ่ง เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ทำได้ทั้งบินต่ำแทรกซึมและสกัดกั้นสูง เหมาะกับภูมิประเทศหลากหลายอย่างในประเทศไทยที่เรามีทั้งภูเขาและทะเล ตอนนี้มาดูสมรรถนะเครื่องยนต์และการขับเคลื่อนกันครับหัวใจคือเครื่องยนต์ Snecma Arta เก้า เค ห้าสิบ Turbojet พร้อม Afterburner แรงขับแห้ง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม และเต็ม Afterburner เจ็ดพันสองร้อย กิโลกรัม ซึ่งแรงกว่า Arta ศูนย์ เก้า ซี ใน Mirage ไอ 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 ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความเร็วสูงสุดที่ระดับสูง หนึ่งหมื่นสองพัน เมตร คือ Mach สองจุดสอง สองพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ในสงครามจริงเข้าสู่ความเร็วเหนือเสียงได้ง่ายเพื่อครอบงำศัตรูอัตราไต่ระดับ สองร้อยสี่สิบสี่ เมตร ต่อวินาทีเพดานบิน สองหมื่น เมตร เหมาะกับภารกิจสกัดกั้นสูงประสิทธิภาพเชื้อเพลิงดีบินด้วยถังภายในได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ถ้าแขวนถังภายนอก สาม ถังบินได้เกิน สามพัน กิโลเมตร แน่นอนว่าเครื่องยนต์เดี่ยวอาจไม่เสถียรเท่าคู่ แต่น้ำหนักเบาทำให้คล่องตัวนักบินแอฟริกาใต้เคยชมว่า เอฟ หนึ่ง โค้งงอเหมือนงูเห่าซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องบินรบในไทยอย่าง เอฟ สิบหก หรือกริปเปนแล้ว Mirage เอฟ หนึ่ง อาจเก่าแต่ยังคงมีเสน่ห์ในเรื่องความคล่องตัว ในเรื่องการควบคุมและความคล่องตัว Mirage เอฟ หนึ่ง แสดงให้เห็นถึงแก่นแท้ของเครื่องบินรบรุ่นที่ สอง ปีกมี Double Slotted Flap และ Full Span Leading Edge Slats ทำให้รัศมีวงเลี้ยวแคบและเสถียรที่ความเร็วต่ำน้ำหนักบรรทุกรวมสูงสุด หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย กิโลกรัม น้ำหนักเปล่า เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลกรัม แม้บรรทุกเต็มก็ยังว่องไวอัตรา roll สามร้อย องศาต่อวินาที pitch up สามสิบ องศาต่อวินาทีทำให้ได้เปรียบใน dogfight บินต่ำเร็วก็สั่นน้อยเหมาะกับแทรกซึมทะเลทรายหรือป่า การทดสอบจำลองของกองทัพอากาศฝรั่งเศสพบว่า turn rate สูงกว่า เอฟ สี่ Phantom สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มี fly by wire เหมือนรุ่น สาม ดังนั้นต้องอาศัยทักษะนักบินโชดง ความรู้สึกอนาล็อกนี้ทำให้เป็นที่ชื่นชอบสำหรับฝึกหัด และในไทยถ้ามีโอกาสนำมาใช้ฝึกนักบินก็น่าจะดีเพราะราคาถูก ระบบอาวุธของ Mirage เอฟ หนึ่ง สะท้อนถึงความอเนกประสงค์ปืนใหญ่ ดี อี เอฟ เอ ห้าร้อยห้าสิบสาม ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร สอง กระบอก กระสุน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดต่อกระบอก สำหรับต่อสู้ใกล้ชุดแขวนภายนอก เจ็ด จุด รวมปีกปลาย บรรทุกได้สูงสุด สี่พัน กิโลกรัม อาวุธอากาศสู่อากาศหลักคือ Matra อาร์ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ Magic ไอ อาร์ ปีกปลาย สอง ลูก และ Super ห้าร้อยสามสิบ เรดาร์นำวิถี สอง ลูก รุ่นส่งออกเพิ่ม เอ็ม เก้า Sidewinder ได้อาวุธอากาศสู่พื้นคือ เอ เอส สามสิบ L Laser นำวิถีระเบิดอาร์มาเกดดอนเพาะอดจรวด เอส เอ็น อี บี และอื่นๆ โดยเฉพาะ เอฟ หนึ่ง อี คิว ของอิรักติด Exocet เอ เอ็ม สามสิบเก้า ต่อต้านเรือรบ และใช้งานในอ่าวเปอร์เซียโมร็อกโกอัปเกรดแล้วใช้มิก้าและ เอ เอ เอส เอ็ม ระเบิดนำวิถีทำให้จากเครื่องสกัดกั้นกลายเป็นสตริกเกอร์อเนกประสงค์ถ้าในไทยเรามีเครื่องแบบนี้ก็น่าจะเหมาะกับการป้องกันชายแดนทะเล ตอนนี้มารีวิวสมรรถนะในสงครามจริงกันครับ Mirage เอฟ หนึ่ง โด่งดังที่สุดในสงครามอิหร่านอิรัก กองทัพอากาศอิรักนำเข้า เอฟ หนึ่ง อี คิว กว่า หนึ่งร้อย ลำเพื่อต่อสู้กับ เอฟ สิบสี่ Tomcat ของอิหร่านในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เอฟ หนึ่ง ใช้ซูเปอร์ ห้าร้อยสามสิบ ยิงตก เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด ของอิหร่านกว่า สิบ ลำเพื่อครองน่านฟ้าภารกิจทิ้งระเบิดต่ำก็ใช้ Exocet จมเรืออิหร่านในแอฟริกาใต้ เอฟ หนึ่ง ซี แซด เอ แซด ในสงครามชายแดนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อสู้กับ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบสาม ของแองโกลา และชนะ ห้าต่อศูนย์ โมร็อกโกใช้ เอฟ หนึ่ง ในสงครามซาฮาราตะวันตกเพื่อปราบกบฏโพลิซาริโอในสงครามอ่าวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง ของอิรักต่อต้านพันธมิตรแต่เสียหายมากเพราะเรดาร์ด้อยกว่า ล่าสุดในสงครามมาลีและลิเบีย เอฟ หนึ่ง ซี อาร์ ของฝรั่งเศสทำหน้าที่ลาดตระเวนแอร์และทิ้งระเบิด แสดงถึงอายุการใช้งานที่ยาวนานสถิติ kill rate อยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ไม่เท่า เอฟ สิบหก แต่คุ้มราคา และถ้าไทยเราเคยมีสงครามก็คงใช้เครื่องแบบนี้ได้ดี ด้านการอัปเกรด Mirage เอฟ หนึ่ง แสดงถึงความยืดหยุ่นในปี สองพัน โมร็อกโกมีโครงการ เอ็ม เอฟ สองพัน อัปเกรด ยี่สิบเจ็ด ลำด้วยงองูบอใบไม้ สามร้อยห้าสิบ ล้านยูโรติดเรดาร์ทาเลส อาร์ ดี วาย สาม ห้องนักบินแก้วมิก้า missile ทำให้ เอฟ หนึ่ง อี เอช ใกล้เคียง Mirage สองพันถึงห้า จอร์แดนและกาตาร์ก็ทำคล้ายๆกันสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบเจ็ด เอ ที เอ ซี ซื้อ หกสิบสาม ลำจากฝรั่งเศสด้วย ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรเพื่อใช้ฝึกศัตรูสมมุติการอัปเกรดราคาถูกนี้คือเคล็ดลับอายุยืนปัจจุบันยังใช้งานใน ห้า ประเทศและคาดว่าถึงปี สองพันยี่สิบห้า บางลำยังบินอยู่ซึ่งในไทยถ้ามีโครงการอัปเกรดเครื่องบินเก่าก็น่าจะเรียนรู้จาก เอฟ หนึ่ง ได้ มาถึงรีวิวราคากันครับจุดเด่นของ Mirage เอฟ หนึ่ง คือคุ้มค่าราคาใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ประมาณ สอง ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันราว สิบ ล้าน ถูกกว่า เอฟ สิบหก ห้า ล้าน มากเป็นเหตุผลที่ส่งออกสำเร็จค่าบำรุงก็ดีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบิน แปดพัน ดอลลาร์ครึ่งหนึ่งของ เอฟ สิบห้า ในตลาดมือสองล่าสุดแพ็กเกจ เอฟ หนึ่ง ฝรั่งเศสเกษียณ หกสิบสาม ลำบวกอะไหล่ขาย ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร เฉลี่ยลำละ สามแสนสามหมื่น ยูโร ราว สิบสอง ล้านบาท การอัปเกรดลำละ สิบ ล้านยูโร แต่เทียบกับเครื่องรุ่นสี่ใหม่ เช่นราเฟล แปดสิบ ล้านยูโร ถูกกว่าเศษหนึ่งส่วนแปดฝรั่งเศสทำเงินจาก เอฟ หนึ่ง กว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และประเทศผู้ซื้อก็ได้กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งด้วยงบน้อย ข้อเสียคือเครื่องยนต์เดี่ยวเสี่ยงถ้าขัดข้อง เรดาร์ไซราโน ไอ วี เก่าทำให้ใน บี วี อาร์ สู้ลำบาก และอุปกรณ์อนาล็อกทำให้อ่อนต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แต่การอัปเกรดแก้ได้ สรุปแล้ว Mirage เอฟ หนึ่ง คือความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมการบินฝรั่งเศส และเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ของกองทัพอากาศทั่วโลก ด้วยความเร็วเหนือเสียงความคล่องตัวอาวุธหลากหลาย และราคาที่คุ้มค่าทำให้ยังคงน่าศึกษาในวันนี้ทุกท่านคิดยังไงกับเครื่องบินลำนี้บ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยชอบกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า Auto Ride Review ครับขอบคุณมาก